นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นนักเรียนในเรือรุ่นที่ เจ็ดสิบแปด แล้วก็อยู่ในเรือรบ หน่อยแต่ผมมีความภาคภูมิใจมากเนื่องจากว่าตาปีเนี่ยเป็นชื่อแม่น้ำอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งผมเกิดที่สุราษฎร์ ผมมีความภาคภูมิใจนะ สิ่งแรกที่เราอยากจะได้นักเรียนคือ ความเป็น ระเบียบ เพราะว่าในหลักเกณฑ์ของ ข้อไอ้หลักสูตรเราที่เราเรียน มันมี ระเบียบเข้ามายึด เยอะแยะเต็มไปหมด ทั้งในตำราซึ่งเมื่อสักครู่ใช้คำว่า document หรือเป็น manual อะไรก็แล้วแต่ ถ้านักเรียนสังเกต ไอ้ระเบียบการที่เขากำหนดมาเป็นข้อข้อก็ดี หรือกำหนดวิธีการในการติดตั้งเครื่องในการซ่อมเครื่องก็ดี ซึ่งต่อไปถ้าผมพูดไปเรื่อยๆ มันจะผมใช้คำว่า W W คือ work work ไอเนี้ยมันก็จะเป็นกฎระเบียบ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าสู่กฎระเบียบนี้ได้ จะต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานของความเป็นระเบียบพอสมควร เช่น การเป็นช่างก็คงจะต้องมีทรงผม ที่พอดูออกว่าเป็นช่าง เออ ไม่ใช่ศิลปิน <laughs> ศิลปินอาจจะไว้ผมยาวหน่อย ไว้ โน้นไว้นี่นะ แต่เป็นช่างนี่ก็ต้องมี มีรูปแบบหน้าตา เช็คเป็นช่าง เสื้อผ้าอาภรณ์ก็เช่นเดียวกัน เราก็ หลังจากนี้ไปเมื่อที่นี้จะกลายเป็นโรงเรียนไทยสปีดโบ๊ท ยูนิฟอร์มก็คงจะต้องมี เพราะฉะนั้นคำว่ายูนิฟอร์มทุกคนก็คงทราบดีว่าเออต่อไปเราอาจจะต้องแต่งชุด หมีหรือแต่งชุดอะไรที่มันเป็นเครื่องแบบ เอ่อเกี่ยวกับสถาบัน แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ด้วยในอนาคต ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันจะเหมือนกับว่า เราจัดระเบียบคนที่มาเรียน แล้วก็ไปเรียนในเรื่องของระเบียบการต่างๆ เมื่อจบไปแล้วก็น่าจะนำทั้งสองส่วน นี้ไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้น เริ่มก็อาจจะเครียดนิดนึงว่าเออ ครูหมูพลตรีนพลมาพูดแต่เช้าเลย <laughs> เรื่องระเบียบเรื่องระเบียบเรื่องการจัดตัวเองให้เข้ากับหลักสูตร แต่ ขอให้นักเรียนระลึกเสมอว่า ถ้าเราสำเร็จไปแล้ว ความเป็นระเบียบ พวกนี้มันจะติดตัวเราไป แล้วมันจะเป็นเหมือนกับ first impression ให้กับลูกค้า ให้กับคนที่เข้ามา service คนที่เราให้ให้ service เขาจะเกิดความประทับใจตั้งแต่แรกเห็น แรกเห็นเราเขายังไม่รู้หรอกว่าเราฝีมือขนาดไหนนะแต่เดินเข้ามาปั๊บโอ้โห คนนี้มันต้องช่างต้องเก่งแน่นอน ด้วยหน้าตาด้วยผมเผ้าด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ฝีมือเราเป็นยังไง รู้ต่อเมื่อเราได้ลงมือทำเหมือนวันนี้ที่เราจะฝึกกันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มสามกลุ่ม ครูครูก็จะขอขอดูนิดนึงว่าเออพวกเรามีความตั้งใจที่จะเข้าสู่ระเบียบกฎเกณฑ์นั้นแค่ไหนยังไง เช่นเดียวกันถ้าเราไม่มีกฎไม่มีระเบียบนะ วันนี้งานที่ครูเทพแจกไป ล้มเหลวแน่นอน ครูรับรองได้ว่าล้มเหลวแน่นอน ถ้าไม่มีระเบียบ โอเคนะครับ เช้านี้อย่าให้เครียดมาก นะจะได้รู้จักกันก่อนนิดนึงแล้วก็จะได้รู้ว่าเออ ความเป็นห่วงเป็นใยของ ของครูเนี่ยกับนักเรียนเป็นยังไง ขอบคุณมากครับ